Neck มัน short เราก็ใส่คอสั้นแต่ถ้าหักธรรมดาอย่างเงี้ยเห็นไหมหักธรรมดาคอมันยังยาวอยู่ short อ่าหัวไม่ได้สั้นลงก็ใส่ตัวธรรมดาทีนี้ก็เลือกสี่รูที่เป็นตัวธรรมดามาอันนี้มันคอ short ใช่ไหม
มันแน่น
เดี๋ยวมาดูดิ อ่าคอเป็นยังไง อ่านี่นะความแตกต่างเห็นไหม มุมเท่ากันนะหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาแต่เป็นหัว short กับหัว
ตัวสั้น
standard อ่า short กับ
อืม
standard อันนี้เป็น standard อันนี้เป็น short นะ
อืม
ก็เคสนี้เลือกใช้ standard เพราะว่าหัวไม่ได้ยุบลงมา
ครูครับครู
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนไข้สมมุติว่านี่เป็นหัวใช่ไหมพอหัวยุบลงมาปุ๊บเรายังไปใส่โลงมันมีโอกาสก็คือทะลุเข้าไปมันจะมี perforate ได้ ประมาณนั้นอ่ะเสร็จแล้ว ขั้นตอนการส่งเครื่องมือนะอย่างแรก ไกด์ต้องใส่ยาวใส่อย่างนี้ไม่ได้ เพราะถ้าใส่อย่างนี้ปุ๊บเวลาเรายิงเข้าไปอ่ะ
ปรับยาว
อันนี้คือ sleeve นะ sleeve หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาวิธีการต่ออันนี้ต่อถูกแล้วหมายถึงว่าใส่เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บมันจะมีร่องอยู่ อ่าใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วหมอก็จะเอาไกด์ยิงเข้าไปแต่ทีนี้พอใส่เข้าอย่างนี้
ๆอืมมันสั้น
มันสั้นไหมมันไม่ถึงงั้นต้อง แก้ออกมาให้ยาวกว่านี้ อ่าเกือบปลายเลย พอ sleeve guide wire
แล้วก็
พอเราได้มุมเสร็จทำอะไรต่อทีนี้
แล้วก็วัด
อ่าใช่แล้วก็วัดก็จะมีสเกลโบกนะเวลาส่ง depth gauge วัดส่งทางไหนส่งให้หมอแยงเข้าไปทางนี้หรือส่งแยงเข้าไปทางนี้
อืม
อ่ะเอา guide wire เอา guide wire มาอีกตัวหนึ่งเราจะได้นึกออกว่าควรจะส่งทางไหน
สาม สามสิบ
อันนี้สมมติว่าปักในตัวคนไข้นะไกด์นี้ไม่งอแบบสัตว์เลย
อ๋อ
<laughs> เอา ถ้าเราวัดแบบนี้ สมมติว่าหนึ่งร้อยมันก็จะล็อกด้วยประมาณสิบใช่ไหม แล้วลองส่งดูว่าทางนี้ถูกไหม วัดได้ไหมแบบนี้ วัดได้แต่สเกลมันจะผิดฝั่งใช่ไหมมันจะยาวมากมันก็ส่งทางนี้วัด
ก็ได้แต่มัน
อันนี้งอมากเดี๋ยวถ้ามีตัวอื่นก็ทิ้ง <coughs> วัดเสร็จทำอะไรต่อ
เสร็จแล้วก็แท็บ
ดิวก่อนเลยมันก็เหมือนกับอันนั้นอะสมมุติว่าเราวัดได้ เก้าสิบนะอันนี้จะแตกต่างกับ พี เอฟ เอ็น เอ ตรงที่ถ้า พี เอฟ เอ็น เอ อะสเกลอยู่บนตัวเดียวนึกออกไหมเวลาเราดึงอ่ะแต่ถ้า Dynamic Scale จะอยู่ด้านล่างขอบนี้
อืม
สมมติว่าเราวัดได้เก้าสิบปุ๊บเราก็ตั้งเก้าสิบ ทีนี้มีปัญหาคือน้องใหม่ๆจะใส่ไม่เข้าใส่ไม่เข้าเนื่องจากว่า เวลาเราดึงอันนี้มามันยังไม่ลงล็อกสมมุติว่า สมมติว่าอย่างเงี้ยมันเก้าสิบเหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่ลงล็อกพอไม่ลงล็อกมันจะหมุนไม่ได้ไหมอ่าเพราะฉะนั้นต้องใส่ให้ลงล็อก เก้าสิบปุ๊บดังกึกอย่างนี้ใส่อันนี้เข้าไปก็หมุน หมุนจนแน่นแล้วตัวเนี้ยต่อกับ หัวมันได้เลยนะมันจะเป็นหัว เอ โอ นะเขาเรียก แล้วใส่ก็คือเฉียง นะอัดวิดีโอกูอีก <laughs> อ่าโอเค ดึงลงนะดึงลงแล้วก็ใส่เข้าไป อ่าอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะแน่นอ่ะลองทำดู ค่อยลง ค่อยลง
ค่ะ
จะเป็นที่เรา ได้ไหมถ้ามาใส่ทีนี้สลีปเราก็ดึงสลีปจากตัวนี้ มาใส่นี้ต่อเป็นตัวเทปนะ นี้เราจะเห็นว่าตัวเทปเนี่ย ไอ้ก้านเนี้ยมีสองแบบนึกออกไหมมีสั้นกับยาวงั้นก็ให้จำไว้ว่าก้านสั้นไว้เทปก้านยาวไว้ใส่สกรูถามว่าใส่สลับกันได้ไหมเอาลองดู ใส่สลับกันได้แต่มันจะไม่สะดวกในการใช้งานแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีช่องโบกหมายถึงว่า ดูได้ว่าเราเทปไปถึงไหนถ้าเราใส่เทปใส่ตัวยาวนี้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นความยาวเปลี่ยนไปเออ
อืม
งั้นตัวเทปก็จะเป็นตัวสั้นตัวนี้ อืมพอเทปเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อทีนี้ ใส่สกรูใช่ไหมอ่ะสมมุติว่า เราวัดได้เก้าสิบใช่ไหมอ่ะหาสกรูที่เป็นเก้าสิบมา อ่ะนี่แหละหาดูอยู่ตรงไหนต้องมีสักที่นึง อ่าวิธีการใส่ อันเนี้ยมันจะเป็นสองชิ้นใช่ไหมเราก็แยงเข้าไปปุ๊บอันนี้ให้อยู่ในอุ้งมือเพราะว่าถ้าเราจับอย่างนี้เมื่อไหร่ปุ๊บอันนี้จะหล่นทันทีเห็นไหม อันนี้ก็อยู่ในอุ้งมือปุ๊บแล้วก็ มันจะมีเหลี่ยมอยู่แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็เปลี่ยนมาหมุนด้วยมือขวาแทนมือที่ถนัดนะ อ่าแล้วเราก็ใส่เข้าไปในสลิปของมัน จะดูว่าใส่ลงหรือยังให้ดูว่าเขี้ยวมันโผล่ตรงนี้ไหมอ่าถ้าเหมือนบางคน ส่งไปอย่างนี้ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่เวลาหมอใส่เข้าไปอ่ะ สกรูความยาวมันจะไม่ตรงกับที่ต้องการแล้วมันจะใส่เพจไม่ได้ เข้าเข้าเพราะว่าเดี๋ยวพอมันต้องกลับห้องมันมีเคสอันนี้พี่พามาดูขั้นตอนนี้ นี่นะต้องโผล่อย่างนี้เห็นไหม อ่า พอใส่สกรูเสร็จปุ๊บ <coughs> ทีนี้ก็ใส่เพจ อ่าโดยที่เพจเนี่ยมันจะครอบเข้าไปกับสกรูหมายถึงว่านี่จินตนาการว่าอยู่ในคนไข้นะอันนี้อันนี้ปุ๊บมันก็จะครอบเข้าไป มันก็จะมีเหลี่ยมอ่ะพอใส่เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็คืออยู่ในตัวคนไข้ละ พออยู่ในตัวคนไข้เสร็จทำอะไรต่อ เราก็ใส่สกรูตัวล่างหนึ่งตัวเพื่อยึดก่อน แล้วค่อยถอดอันนี้ออก แล้วก็พอถอดนี้ออกปุ๊บก็ใส่ตัวที่สอง สาม สี่ ซึ่งวิธีการใส่สกรูตัวล่างก็เหมือนกันก็คือดิวใช่ไหมดิววักเทปอ่า ใส่สกรูแล้วก็ขันประมาณนั้น โดยหลักการ แล้วก็ไอตัว impactor กับค้อนเนี่ยเอาไว้ใช้ในกรณีที่ ใส่ไม่เข้าหรือ plate มันลอย เช่นพอเราใส่เข้าไปแล้ว plate มันลอยอยู่ เราก็เอาตัวเนี้ย มันจะเป็นร่องไหมหมอเขาก็จะสอดเข้าไปตามร่องแล้วก็เอาค้อนตอก แต่ถามว่าถ้าสมมุติว่ามันแน่นแล้ว เราเอามือยัดปุ๊บเข้าเลย ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ ประมาณ
เออแต่เมื่อกี้
อันนี้ใส่ไว้ก่อนได้ไม่เป็นไร ถ้าหมอเอาไซส์อื่นเราค่อยเปลี่ยน เสร็จ อ่ะ ทีนี้ถ่ายที่เป็นรูปไปนะ อ่ะ ที่เป็นรูปไปว่าประมาณนี้ จะได้เอาไปดูจริงๆในหนังสือก็มี แต่ว่าถ้าดูหนังสืออย่างเดียวก็ทำไม่ถูกหรอก ถ้าเราไม่เจอเคส อันนี้เคสก็หายากหน่อย ไอโอแบนสวัสดีครับ อ่ะ